ใส่เคสหุ้มกุญแจมาแบบนี้ไม่สามารถปลดตัวที่ Shift Lock ได้นะครับ สวัสดีครับผมยศวรรณ ศิริภวัฒน์ครับผมตอบ Comment คลิปนี้นะครับมีผู้ชมสอบถามมาว่าการใช้ตัว Shift Lock เนี่ยนะครับ ถ้ากุญแจเขา ใส่มาใส่เคสหุ้มกุญแจมาแบบนี้ไม่สามารถปลดตัวที่ Shift Lock ได้นะครับโดยปกติกุญแจเนี่ยนะครับจะสามารถปลดตัวลูกกุญแจได้นะครับในลักษณะนี้ เอามาเสียบ Shift Lock นะครับเลื่อนเป็นเกียร์ว่าง แต่ ถ้ารถลูกค้าเป็นแบบนี้นะครับมันจะปลดไม่ได้ทำยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่า เราสามารถ สามารถใช้วัสดุนะครับแข็งที่มีขนาดใกล้เคียงกับกุญแจนะครับเสียบ Shift Lock แทนได้นะครับวิธีการก็หาตัววัสดุแข็งแบบนี้อันนี้จริงๆหาซื้อได้ พวก Shopee Lazada ก็มีนะครับร้านออนไลน์ก็สามารถใช้เสียบแทนได้นะครับ สามารถปลดล็อกเลื่อนเป็นเกียร์ว่างได้ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับก็สามารถติดต่อมาที่ V Group Honda ทั้งสี่สาขาเลยครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ